มีผู้ชายแต่งตัวประมาณไหน
เป็นแบบคล้ายๆเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตอะเสื้อเชิ้ตแบบคนงานอะพี่ก็เขามีเชือกอะค่ะ
อ่าครับ คล้องคออยู่
เออ
เราก็เลยถามเขาว่าถ้าเราอยากขายเราจะขายได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าถ้าอยากขายต้องเอาคนมาเคลียร์ออกให้หมดก่อนถึงจะขายได้ตรงเนี้ยอะไรเงี้ยครับ
นั่นนั่นเพียบเลยเพียบเลยเพียบเลย
เพียบเลย และ
โอ้ย
นี่เขาสามารถเข้ามานี่ได้คุณเห็นอะไรบ้างไหนบอกตัวที่น่ากลัวที่สุดบอกมาสิเป็นไง
ไม่มีตัวที่น่ากลัวที่สุดมันน่ากลัวทุกตัว
โหเยอะมากพี่
ฮะ
เยอะอะ
เยอะใช่ไหมหมายถึงอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย
ยืนแบบมีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงคือ
ตรงนี้เต็มไปหมดเลยเหรอ
เต็มไปหมดเลยอะพี่
เหมือนผู้ชายเหมือนแบบเหมือนฟอร์มเหมือน เหมือนใส่เสื้อหนาๆสีดำๆเหมือนเสื้อสูทอะพี่
อ่าฮะ
ตั้งแต่เข้ามาเนี่ย เห็นผู้ชายแก่อยู่คนหนึ่งที่ถือไม้เท้าอยู่เนี่ยคือเห็นแล้วปุ๊บก็แบบถ้าไม่ถอยเนี่ย
อยู่ไหนครับ ครับ
แสดงว่า ต้องมีพลังประมาณหนึ่ง